ผมจะไม่ไปใกล้ๆนะครับ ผมจะอยู่ห่างๆก่อนนะครับ ดูดิ มันเรียกใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้เป็นคนหรือเป็นใครนะครับ เดินเข้าไปในป่าตรงนั้นอีกแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ตอนผมไปเมื่อกี้ตรงนี้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ไม่เจอแล้วนะ มันเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็หายไปเลยนะครับ เฮ้ย แล้วบริเวณนี้ก็เป็นป่าหมดผมก็ไม่กล้าไปพิสูจน์ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เชนด้วยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมาพิสูจน์ป่าช้าอาถรรพ์คนกะหลังนะครับที่อาจารย์ดูมาพิสูจน์เมื่อคืนก่อนที่แล้วนะครับที่เจอดวงวิญญาณเนี่ยซึ่งในวันนี้ ผมจะลองมาพิสูจน์ดู ว่าจะเฮี้ยนเหมือนที่อาจารย์ดูเล่าให้ผมฟังหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็วันนี้ผมแค่จะลองมาสำรวจดูว่าป่าช้ากะหลัง อาถรรพ์เนี่ย ที่อาจารย์ดูเล่าให้ฟังว่า เฮี้ยนนะครับซึ่งวันนี้ผมจะลองมาพอกลางคืนเดี๋ยวกลางคืนผมจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะลองมาพิสูจน์สำรวจดูว่าป่าช้ากะหลังเนี่ยมันเฮี้ยนเหมือนที่อาจารย์ดูเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับซึ่งตอนเนี้ย ผมก็ อยากจะลองมาพิสูจน์หลายครั้งแล้วผมก็ยังไม่มีโอกาสมาเลยนะครับพี่ FC ทุกคน เพราะวันเนี้ย ผมก็อยากจะมาดูนะครับว่าป่าช้าไอ้ตรงเนี้ย มันหลายปีแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะอาจารย์ดูแลผมฟังเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ป่าช้าตรงเนี้ยมันอยู่มากี่ปีกี่ชั่วโคตรของเราเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่ FC ทุกคนในวันเนี้ย จะมาพิสูจน์ดูว่าป่าช้าที่ตรงเนี้ยมันเฮี้ยนไหม เพราะเวลากลางคืนเนี่ยอาจารย์ดูบอกว่าเฮี้ยนมากเลยที่อาจารย์ดูมาแล้วเจอดวงวิญญาณเนี่ย ในวันเนี้ย เรามาเนี่ยช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าแล้ว จะลองมาพิสูจน์ดูนะครับว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับในกลางวันแสบๆเลยนะครับกลางวันเนี่ยเรามาเนี่ยจะเจอหรือไม่เจอนะครับ พออาจารย์ดูบอกว่าเจอเหมือนว่ามางวดที่แล้วเจอดวงวิญญาณเนี่ย มาปรากฏให้อาจารย์ดูเห็นนะครับซึ่งอาจารย์ดูเขาจิตแข็ง มากเลย ผีเอ้ยดวงวิญญาณเลยแค่มาปรากฏเลยไม่ทำร้ายอาจารย์ดูเพราะผมก็ตอนเนี้ยจิตผมก็ยังไม่แข็งพอนะครับผมเลยต้องมาพิสูจน์กลางวันดูก่อนนะครับว่าไอ้ดวงวิญญาณที่ตรงเนี้ยมันเฮี้ยนไหมครับถ้ามันเฮี้ยนจริงผมก็จะมาพิสูจน์กลางคืนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเจอดวงวิญญาณเหมือนที่เขาเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ เอางี้นะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยววันนี้ เราจะเห็นความจริงเลยนะครับ ว่าไอ้ดวงวิญญาณที่ตรงเนี้ยมันมีจริงไม่จริงนะครับพี่ FC ทุกคนเอาอย่างนี้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปพี่ FC ไปร่วมพิสูจน์กับผมเลยนะป่าช้าอาถรรพ์คนกะหลังนะครับพี่ FC ทุกคนเอาอย่างนี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ พี่ FC ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับป่าช้ากะหลัง อาถรรพ์นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ จะดูแลฟังว่าที่บริเวณนี้มีแต่หลุม คนกะหลังนะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ และเป็นป่าหมดเลยนะครับ น่าจะร้อยร้อยปีแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะดูแล้ว น่าจะเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะ ว่าที่ตรงเนี้ย ดูต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะครับพี่ FC ทุกคน น่าจะไม่มีการมาฝังศพแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับ แล้วดูต้นไม้เถาวัลย์เพียบเลยนะครับพี่ FC ทุกคน ยิ่งเข้ามา ในที่ป่าช้าคนผมยิ่งลุกเลยนะครับ นี่นะครับ เฮ้ย ผมจะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมสำรวจเสร็จก็ผมจะตั้งกล้องนั่งสมาธิหน้าที่ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเจออะไรไหมครับ ดูดิครับ ต้นเถาวัลย์ใหญ่มากเลยนะครับ จะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นน่าจะเป็นหลุมหมดเลยนะครับพี่ FC ทุกคน ผมต้องมาสำรวจกลางวันก่อนนะครับ ผมบอกตรงนะถ้าเป็นไปได้ผมมาสำรวจกลางวันเสร็จแล้ว ผมจะมาสำรวจกลางคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อมา สำรวจเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะสำรวจไปรอบๆก่อนนะครับ บรรยากาศก็วังเวงวังเวงอยู่นะครับเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ใครวะเฮ้ย ดูดิพี่ FC ทุกคนกลางวันนะครับนี่ ใคร กลางวันนี้ผมจะไม่กลัวนะครับ ดูดิมันเรียกผมแล้วมันเดิน เห็นไหมครับพี่ FC ทุกคน มือไม้สั่นหมดเลย ชุดดำหมดเลยนะครับพี่ FC ทุกคน ผมอาจจะไม่ตามไปใกล้ๆนะครับ ใคร ดูดิครับ ใกล้ดีกว่าพี่ FC กล้องผมอาจจะไม่ ส่องไปแล้วจะแตก เฮ้ย หายไปไหนวะ เมื่อกี้มากวักมือเรียกผมบริเวณนี้นะครับ เฮ้ย อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เป็นคนหรือเป็นอะไร เมื่อกี้อยู่บริเวณนี้เลยนะพี่ FC ทุกคนเห็นไหมครับ กวักมือเรียกผมอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ และที่ตรงนี้ก็ หัวผมโตเลยนะครับ ตอนนี้ เอางี้ดีกว่าพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ ขอนั่งสมาธิดีกว่านะ นั่งสำรวจไปเรื่อยๆ ผมจะขอตั้งกล้องดีกว่า เพราะถ้าผมเดิน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใคร ใครวะ ขนาดกลางวันนะพี่ FC ทุกคน เฮ้ย อยู่นู้นพี่ FC ทุกคนเห็นไหม ดูนี่มากวักมือเรียกใหญ่เลย มือไม้สั่นหมดเลยนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ชัด ดู ดู ดูดิ นี่นะครับ ผมจะไม่เข้าใกล้นะครับพี่ FC ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรนะครับ กวักมือเรียกผมจะไม่ไปใกล้ๆนะครับ อย่านะ ใคร ชุดดำหมดเลยนะครับพี่ FC ทุกคน ดูท่าทางเดินดิครับ เขาเดินไม่ได้แล้ว ดูท่าทางเขาเดินดิ น่ากลัวมากเลยพี่ FC ทุกคน และที่ตรงนี้น่าจะเป็นหลุม หลุมศพ เราเจาะจงตรงนู้นดีกว่า นู่นนะครับ และหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้เขายืนตรงเนี้ย หายไปไหนวะ ที่มาบริเวณนี้นะครับพี่ FC ทุกคน อยู่บริเวณนี้เลยเมื่อกี้นี้ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องยังไงก็ต้องขอโทษพี่ FC ด้วย นี่ครับ ที่มาบริเวณนี้นะครับ เราเดินรอบๆ ถ้ากลางวันเนี่ยผมอาจจะกล้าเดิน พิสูจน์นะครับ แต่ถ้ากลางคืนนะผมอาจจะไม่กล้าเดินพิสูจน์เท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นป่าหมดเลยนะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องดีกว่า เอาที่แบบ ยังไง ตั้งกล้องตรงนี้ดีกว่านะครับพี่ FC ทุกคน ดูท่าแล้วก็ เฮ้ย อะไรวะ เอาแล้วครับพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนั่งสมาธิก่อนนะเฮ้ย อะไรวะ เอางี้เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนั่งสมาธิก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ FC ทุกคน ผมพยายามทำจิตให้แข็งนะครับ ผมจะไม่นั่งสมาธิไปเรื่อยๆนะครับพี่ FC ทุกคนเหมือนกับว่าผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ผมจะพยายามทำจิตให้แข็งที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะขอนั่งสมาธิต่อนะครับ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ยสิทุกคน เฮ้ย ตอนที่ผมนั่งสมาธินะครับ เหมือนว่าผมได้ยินเสียงอะไรอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ผมก็พยายามทำจิตให้แข็งมากเลย แต่ผมจะไม่ลืมตาผมตอนเนี้ย ผมเหมือนว่า ตอนที่ผมนั่งสมาธิแล้วผมหลับตาเนี่ยเหมือนว่ามีอะไรเดินไปเดินมาข้างหลังผมเนี่ย แต่ผมพยายามก็ทำจิตให้แข็งที่สุดนะครับ เฮ้ย FC ทุกคนเห็นไหมเนี่ยนั่นนะ เนี่ย ขนาดกลางวันเลยนะพี่ FC ทุกคนดูดิ ดูดิ ผมจะไม่ไปใกล้ๆนะครับ ผมจะอยู่ห่างๆก่อนนะครับ ดูดิ เรียกใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นใครนะครับ เดินเข้าไปในป่าตรงนั้นอีกแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ตอนผมไปเมื่อกี้อะตรงนี้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ไม่เจอแล้วนะ มันเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็หายไปเลยนะครับ เฮ้ย แล้วบริเวณนี้ก็เป็นป่าหมดผมก็ไม่กล้าไปพิสูจน์ ดูดิมันเดินไปไหนแล้ว เฮ้ย เดินไปไหนแล้วเดินไปไหนแล้วดู มันหลอกล่อผมไปเดี๋ยวผมจะไปนะครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ นี่นะครับเมื่อกี้มาตรงนี้เลยนะครับพี่ FC ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นคนเฝ้าป่าช้าหรือว่าเป็นใครกันแน่นะครับพี่ FC ทุกคน เพราะที่ตรงเนี้ยมันกลางวันเลยนะครับ ผมไม่รู้เป็นใครนะครับเป็นคนหรือเป็นผีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ดูแล้วเขาน่าจะเฮี้ยนนะครับบริเวณนี้ ดูดิครับเป็นป่าหมดเลยนะ บริเวณเนี้ย ดูดิ เฮ้ย อะไรวะ ท่าไม่ดีแล้วพี่ FC ทุกคน เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น เจอไหมเจอไหม ดูดิดูทำท่าดิ ดูดิ กิ๊บมาผมก็ไม่เจอนะ ท่าไม่ดีแล้วพี่ FC ทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็เหมือนกับว่า อยู่กลางป่าช้าเนี่ยเหมือนกับว่าเสียงอะไรไปเสียงอะไรมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ และเหมือนว่ามีคนหรือเป็นผีไม่รู้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อยู่ตรงเนี้ยกวักมือเรียกผมก็มาใกล้ๆก็ไม่เจอ ท่าไม่ดีแล้ว ที่ตรงนี้เฮี้ยนจริงๆนะครับพี่ FC ทุกคน ถ้าเป็นเวลากลางคืนนี่น่าจะเฮี้ยนมากเลยนะ ขนาดกลางวันนะครับนี่กลางวันเลยนะครับ ที่มันก็ แล้วผมจะหาทางออกเจอไหมเนี่ย มันเป็นป่าหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ใคร ใครอยู่บริเวณนี้ ดูที่พี่ FC ทุกคน เจอไหม กล้องอาจจะแตกหน่อยนะครับ ดูเสียงดิ ดู ใคร เป็นคนหรือเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ มาอยู่ตรงนี้ได้ไง ดูดิเฮ้ย ใคร ใครกันแน่เนี่ย ผมแค่มาพิสูจน์ดู อย่าทำร้ายผมนะ ดูดิ ดูดิพี่ทุกคนเห็นไหม ถ้าไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผมจะขอเดินออกจากป่าช้านี่ก่อนดีกว่า ก่อนที่สติผมจะแตกมากกว่านี้นะครับพี่ FC ทุกคน ดูท่าทาง เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมหาทางออกก่อนดีกว่า ถ้าไม่ดีแล้วนะครับ ผมไม่รู้มันวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ก่อนที่มันจะเข้ามาทำร้ายผม ผมขอออกจากที่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับพี่ FC ทุกคน และที่ตรงนี้เป็นบริเวณเป็นป่าหมดเลยนะครับ เฮ้ย อย่าทำร้ายผมนะ ตอนนี้ขนผมลุกหมดเลย เฮ้ย ดูดิ เอางี้ดีกว่าพี่ FC ทุกคน ผมเหมือนว่าจิตผมไม่แข็งพอขนาดกลางวันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเดินทางกลับก่อนดีกว่า ดูท่าแล้วไม่ดีแล้วนะครับพี่ FC ทุกคน ผมก็เสียวๆอยู่นะครับ เฮ้ย อย่านะ รีบกลับก่อนดีกว่า ท่าไม่ดีแล้ว ดูที่เสียงหัวเราะก็น่ากลัวมากแล้ว เสียงน่ากลัวมากเลยพี่ FC ทุกคน ผมขอกลับบ้านก่อนดีกว่า ถ้าผมมาคนเดียวแล้วจิต เดี๋ยวจิตเหมือนกับว่าสติผมจะแตกอีก ตอนนี้เหมือนกับว่ามันเดินวนเวียนอยู่บริเวณผมตลอดเลยนะครับ ขนผมก็ลุก เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เอางี้ครับพี่ FC ทุกคน ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะตอนเนี้ยผมไม่ไหวแล้วจริงๆ สติเหมือนผมจะแตกนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ FC ทุกคน ดูท่าทางแล้วผมไม่ไหวจริงๆนะครับ เหมือนกับว่าเสียงบริเวณเนี่ยมีตลอดเลยนะครับ เอางี้ ผมจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ